เดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่นจะมาบอกวิธีการลดไขมันสไตล์คนอายุ ห้าสิบ บวก ที่ถ้าเกิดว่าคุณทำแล้ว รับรองเลยว่าได้ผลจริงแน่นอนครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมตามคำขอเลยครับสำหรับหลาย ๆ ท่านที่มีอายุ ห้าสิบ บวกนะครับผมที่ต้องการที่จะลดไขมันส่วนเกินครับคือถามกันมาเยอะมากว่าแบบต้องทำอย่างไร เพราะว่าตัวเองไม่สามารถที่จะฝึกได้หนักเหมือนกับตอนที่เราเป็นวัยรุ่นแล้ว หรือว่าไม่สามารถที่จะฝึก weight training อย่างหนักได้แล้ว และก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอาหารแบบโรคจิตจริงจังเหมือนกับที่เขาทำทำกันนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการในการลดไขมันสำหรับผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ บวกครับผมว่าเราจำเป็นจะต้องทำอะไรบ้างต้องออกกำลังกายอย่างไร ต้องควบคุมอาหารอย่างไร และต้องมีการจัดระเบียบในเรื่องของการวางโปรแกรมอย่างไรบ้าง ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไปไปดูกัน
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในข้อที่หนึ่งครับผมคือกลุ่มคนที่อายุ ห้าสิบ บวกครับต้องใส่ใจการทานโปรตีนให้มากขึ้นนั่นเองครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าตั้งแต่เราอายุ สามสิบห้า ปีไปแล้วนะครับอัตราของการสูญเสียกล้ามเนื้อของร่างกายของเราเนี่ยนะผมมันเกิดขึ้นทุกๆปีนะครับผมโดยหลักการแล้วครับคือหลังจากที่เราอายุ สามสิบห้า มาแล้วนะครับผมตัวของร่างกายของเราจะมีขนาดที่เล็กลงมวลกล้ามเนื้อของเราจะน้อยลงและระบบเผาผลาญของร่างกายของเรามันก็จะช้าลงด้วยเช่นกันครับผมดังนั้นนะครับการป้องกันอาการ sarcopenia คืออาการที่ร่างกายมีการสูญเสียกล้ามเนื้อตามวัยหรือว่าตามอายุของเราครับมีความสำคัญเป็นอย่างมากครับเพราะงั้นนะครับการทานโปรตีนให้มากเพียงพอในแต่ละวันมีความสำคัญต่อคนกลุ่มนี้คือคนอายุ ห้าสิบ บวกเป็นอย่างยิ่งเลยนั่นเองครับผมโดยที่ปริมาณของการทานโปรตีนในแต่ละวันครับผมถ้าเกิดว่าเราอายุ ห้าสิบ บวกแล้วครับบางทีเรากินเยอะมากๆไม่ได้ครับแต่ว่ามันจะมี sweet spot อยู่คือจะมีจุดที่เหมาะสมอยู่ครับคือให้เอาน้ำหนักตัวของเราเป็นกิโลกรัมครับคูณ หนึ่งจุดสอง หรือ หนึ่งจุดห้า นะครับผมจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทำให้ร่างกายมีการได้รับตัวของกรดอะมิโนที่มากเพียงพอและช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการรักษามวลกล้ามเนื้อได้เช่นกันครับผมดังนั้นครับถ้าเกิดว่าเรารู้อย่างนี้แล้วนะผมให้เรามีการปรับในส่วนของการทานโปรตีนให้เพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทานเวย์โปรตีนเพิ่มเติมเข้ามาหรือว่าทานเนื้อสัตว์เพิ่มเติมเข้าไปครับโดยที่เนื้อสัตว์ที่เหมาะสมสำหรับคนกลุ่มนี้ครับคือเนื้อสัตว์ประเภทสีขาวนะครับคือตัวของเนื้อไก่นะผมอกไก่หรือว่าเนื้อปลาครับก็จะเป็นเนื้อสัตว์ที่ย่อยง่ายแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือจะไม่มีตัวของคอเลสเตอรอลที่มากเกินไปนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับให้ลองไปปรับดูครับผมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทานโปรตีนให้มากเพียงพอครับจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการลดไขมันได้มากๆเลยเนื่องจากว่ามันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทำให้เรามีท้องที่อิ่มนะครับผมอิ่มได้เร็วอิ่มได้นานและช่วยทำให้ร่างกายมีการเผาผลาญที่เพิ่มสูงขึ้นผ่านการสร้างกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นจากการที่เราทานโปรตีนเข้าไปนั่นเองครับมาในข้อที่สองครับนั่นคือเราจำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายแบบผสมผสานครับคือต้องบอกงี้ครับผมว่าคนที่อายุห้าสิบบวกครับร่างกายกรำศึกมานานครับแล้วก็หลายๆคนมีสภาวะที่ตัวของกล้ามเนื้อนะครับผมมันลดปริมาณลงครับทำให้เราไม่สามารถที่จะฝึกหนักได้เหมือนตอนที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วใช่ไหมครับแต่อย่างไรก็ตามครับการออกกำลังกายแบบผสมผสานในที่นี้คือการฝึก weight training ควบคู่กับการฝึก cardio ครับจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ร่างกายยังคงสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อยู่และสามารถที่จะเผาแคลอรี่แล้วก็เผาไขมันส่วนเกินได้ถึงแม้ว่าเราจะมีอายุที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ตามนั่นเองครับผมโดยที่ระบบการฝึก weight training ครับเราสามารถที่จะฝึก weight training ได้สัปดาห์ละสองถึงสามครั้งครับโดยที่เน้นในเรื่องของการใช้ตัวของอุปกรณ์ machine เป็นหลักไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับเราสามารถใช้อุปกรณ์ free weight ได้ไม่ว่าจะเป็นตัวของดัมเบลบาร์เบลก็ได้หรือว่าเป็นตัวของอุปกรณ์เคเบิลก็ได้ครับจะช่วยทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดียิ่งขึ้นครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับการใช้อุปกรณ์ประเภท machine เป็นหลักหรือว่าใช้ตัวของ bodyweight ก็คือน้ำหนักตัวของเราเนี่ยนะครับผมเป็นตัวฝึกเป็นหลักไว้ก่อนเนี่ยนะครับก็จะเป็นการ save ในส่วนของกล้ามเนื้อเอ็นแล้วก็ข้อต่อของเราด้วยเช่นกันครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องฝึกเป็นประจำครับนั่นคือเรื่องของการฝึก cardio ครับซึ่งการฝึก cardio นะผมผมไม่แนะนำให้กลุ่มคนที่อายุห้าสิบบวกฝึก cardio ที่มีความเข้มข้นสูงเช่นการฝึก HIIT หรือว่า cardio โซนสามเช่นการวิ่งจ็อกกิ้งเหล่านี้ครับผมแต่ผมแนะนำให้ฝึก cardio ในรูปแบบที่มันเบาๆ cardio โซนสองคือความเหนื่อยแบบปานกลางนั่นเองครับผมเราสามารถพูดได้สามารถร้องเพลงได้สามารถคุยโทรศัพท์ได้แต่อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับผ่านการฝึก cardio ดังต่อไปนี้ครับผมคือการเดินเร็วการใช้ elliptical คือการใช้เครื่องวิ่งวงรีหรือว่าการปั่นจักรยานครับก็จะเป็นตัวช่วยครับผมที่ทำให้คุณสามารถที่จะลดไขมันได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถเผาแคลอรี่ได้มากเพียงพอครับและอย่างหนึ่งคือคนกลุ่มนี้ครับผมถ้าเกิดว่าฝึก cardio เป็นประจำจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทำให้มีอายุยืนยาวได้ทำให้ปอดและหัวใจมีความแข็งแรงขึ้นได้ลดระดับของคอเลสเตอรอลลงแล้วก็สามารถลดระดับของน้ำตาลในเลือดลงได้เช่นกันครับผมนะครับโดยที่จำนวนการฝึกในแต่ละสัปดาห์ครับผมควรมีการฝึก cardio เนี่ยนะครับให้ได้อยู่ที่ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ครั้งละอย่างน้อยสามสิบนาทีครับก็จะช่วยทำให้คนอายุห้าสิบบวกมีไขมันส่วนเกินที่น้อยลงได้และยังคงมีสุขภาพที่ดีอยู่และไม่เจอกับอาการบาดเจ็บนั่นเองครับครับและมาในข้อที่สามครับคือการจัดการฮอร์โมนของคุณให้มีความสมดุลนั่นเองครับคือต้องบอกงี้นะครับว่าพออายุห้าสิบบวกไปแล้วครับเรื่องของการสร้างฮอร์โมนของร่างกายของเรามันก็จะลดจำนวนลงใช่ไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเทสโทสเตอโรนหรือว่าตัวของเอสโตรเจนครับรวมไปถึงตัวของ human growth hormone ด้วยเช่นกันครับผมซึ่งฮอร์โมนทั้งสามตัวนี้นะครับผมมีผลอย่างยิ่งต่อการลดไขมันของร่างกายของเราครับแต่อย่างไรก็ตามครับเราสามารถสร้างสมดุลของฮอร์โมนให้กับร่างกายของเราณขณะที่เรามีอายุเกินห้าสิบไปแล้วได้ครับผมด้วยการใช้อาหารเสริมเป็นตัวช่วยครับสามอย่างหลักๆนะครับผมหนึ่งคือตัวของ zinc นะครับผมซึ่งจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการ เพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนให้กับร่างกายของเราได้ตามธรรมชาติครับและสามารถลดระดับของฮอร์โมนเอสโตรเจนได้นะครับผมสำหรับคนที่เป็นผู้ชายนะครับสองคือตัวของวิตามิน ดี สาม ครับก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างตัวของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนด้วยเช่นกันจะเป็นตัว support นะครับผมทำให้ตัวของร่างกายของเราสามารถสร้างฮอร์โมนได้เพิ่มมากขึ้นและทำให้คุณภาพของกล้ามเนื้อของเรามันดีด้วยเช่นกันนะครับและอย่างที่สามครับผมสำคัญมากๆครับนั่นคือตัวของแมกนีเซียมนั่นเองครับผมซึ่งตัวของแมกนีเซียมนะครับจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อทำให้ระบบประสาทของร่างกายของเรามีความผ่อนคลายลงทำให้เราสามารถหลับได้สนิทมากขึ้นครับซึ่งการหลับสนิทจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง Human Growth Hormone ให้กับร่างกายของเรานั่นเองครับผมต้องบอกงี้นะครับว่าพอคนอายุห้าสิบบวกไปแล้วครับมักจะมีอาการเครียดนะครับแล้วก็มีอาการที่นอนไม่หลับครับดังนั้นการทานอาหารเสริมประเภทแมกนีเซียมนะครับแล้วก็ควบคู่กับตัวของ zinc ด้วยครับผมจะช่วยทำให้การสร้างฮอร์โมนพื้นฐานของร่างกายของเรามันมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับและสุดท้ายครับผมมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะลดไขมันส่วนเกินได้อย่างมีประสิทธิภาพถึงแม้ว่าเราจะมีอายุห้าสิบบวกไปแล้วก็ตามนั่นเองครับมาในข้อที่สี่ครับนั่นคือการลดหรือว่ากำจัดการทานน้ำตาลออกไปนั่นเองครับต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าคนที่อายุห้าสิบบวกครับจะมีระบบของการเผาผลาญของร่างกายที่ช้าลงครับแล้วก็ส่วนใหญ่นะผมก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอยู่บ้างแล้วครับไม่ว่าจะเป็นตัวของระดับของคอเลสเตอรอลในร่างกายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวของระดับของการอักเสบในร่างกายรวมถึงตัวของน้ำตาลในเลือดครับถ้าเกิดว่าวันนี้เรายังคงกินน้ำตาลอยู่นะผมและต้องการลดไขมันส่วนเกินเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเรื่องยากนะผมเนื่องจากว่าตัวของระดับน้ำตาลในร่างกายมันจะมีความแกว่งมีความสวิงนะครับทำให้เรามีอาการหิวแบบแปลกๆหรือว่ามีอาการโหยครับทำให้เรายังคงต้องกินน้ำตาลอยู่อย่างต่อเนื่องครับแต่ถ้าเกิดว่าเราควบคุมการทานน้ำตาลได้ครับผมจะทำให้ร่างกายมีระดับของน้ำตาลที่เสถียรมากขึ้นนะครับและที่มันเจ๋งกว่านั้นคือเราสามารถลดการอักเสบของร่างกายของเราลงได้และเราสามารถลดระดับของคอเลสเตอรอลของร่างกายของเราลงได้เช่นกันจากการที่เราลดการทานน้ำตาลครับและอีกอย่างหนึ่งคือตัวของน้ำตาลครับผมจะกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนคอร์ติซอลคือฮอร์โมนแห่งความเครียดนะครับผมซึ่งฮอร์โมนแห่งความเครียดตัวนี้จะทำให้ร่างกายของเราสูญเสียกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นไปครับทำให้ระบบเผาผลาญของเรามันช้าลงไปอีกนะครับดังนั้นครับถ้าเกิดว่าเราควบคุมการทานน้ำตาลได้นะครับผมหนึ่งเลยนะครับจะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นแน่นอนสองคือเมื่อเราสามารถลดการอักเสบภายในร่างกายของเราได้แล้วครับผมนะครับการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อก็จะดีมากขึ้นและทำให้คุณสามารถออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่ไม่ต้องกลัวกับอาการบาดเจ็บครับผมและสามครับคือถ้าเกิดว่าคุณลดการทานน้ำตาลได้ครับระดับของแคลอรี่ที่คุณกินเข้าไปมันก็จะลดลงใช่ไหมครับในแต่ละวันครับทำให้การลดไขมันส่วนเกินของเรายิ่งง่ายเพิ่มเติมขึ้นไปอีกครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถกำจัดน้ำตาลออกไปจากชีวิตได้นะครับทั้งสุขภาพดีนะผมและที่สำคัญเลยคือสามารถลดไขมันส่วนเกินได้ถึงแม้ว่าเราจะมีอายุที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตามนั่นเองครับและมาในข้อที่ห้าครับข้อนี้สำคัญมากแล้วก็หลายคนมองข้ามไปครับสำหรับคนที่อายุห้าสิบบวกครับคือการสร้างความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อของร่างกายของเรานั่นเองครับผมต้องบอกงี้นะครับว่าการที่กล้ามเนื้อจะมีคุณภาพได้นั้นไม่ใช่กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มันจะต้องเป็นกล้ามเนื้อที่มีความยืดหยุ่นด้วยเช่นกันครับผมนะครับซึ่งกล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่นนะครับจะช่วยเกี่ยวเรื่องของการป้องกันอาการบาดเจ็บให้กับร่างกายของเราได้ครับต้องบอกงี้นะครับว่าพอคนอายุห้าสิบบวกขึ้นไปแล้วนะครับพอเริ่มมาออกกำลังกายจริงจังนะครับสิ่งที่มักจะมารบกวนเขาคืออาการบาดเจ็บออดออดแอดแอดนะผมเจ็บนู่นเจ็บนี่นู่นนี่นั่นนะครับเนื่องจากว่าตัวของคุณภาพกล้ามเนื้อมันไม่ดีครับเพราะว่า ขาดความยืดหยุ่นนั่นเองดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้นะผมเราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับอยากจะให้แบ่งเวลามาสัก สิบถึงสิบห้า นาทีครับในเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อหรือว่าคลายกล้ามเนื้อก่อนที่เราจะกลับบ้านครับและถ้าเกิดว่าทำได้นะผมการยืดกล้ามเนื้อนะครับเราสามารถทำได้ทุกวันครับผมทุกเช้านะครับหรือว่าทุกตอนเย็นหรือว่าช่วงเวลาที่เราว่างๆครับผมขอเวลาเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันครับก็ช่วยทำให้เรามีคุณภาพของกล้ามเนื้อที่ดีมากขึ้นแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าตัวของคุณภาพของกล้ามเนื้อดีมากขึ้นนะครับผมร่างกายมีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นการฟื้นตัวก็จะดีขึ้นและทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่องและสามารถลดไขมันส่วนเกินได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆวันของการออกกำลังกายของเรานั่นเองครับผมนะครับดังนั้นนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับคือห้าข้อหลักๆครับที่ถ้าเกิดว่าคุณมีอายุห้าสิบบวกแล้วครับผมและถ้าเกิดว่าทำตามที่โค้ชโมเน่นว่าครับก็จะสามารถลดไขมันส่วนเกินได้ถึงแม้ว่าเราจะมีข้อจำกัดหลายอย่างทั้งเรื่องของกล้ามเนื้อที่น้อยลงเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของความยืดหยุ่นของร่างกายหรือว่าความแข็งแรงของร่างกายครับถ้าทำตามนี้นะครับผมนะครับรับรองเลยว่าคุณจะสามารถลดไขมันส่วนเกินได้อย่างที่ใจคุณต้องการเลยครับถึงแม้ว่าเราจะมีอายุที่เป็นเลขห้านำหน้าแล้วก็ตามครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจะนำเสนอทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ